ถ้าพูดถึงนวัตกรรมการเดินทางที่กำลังก้าวข้ามขีดจำกัดของคำว่า รถยนต์ หรือแม้แต่ ยานพาหนะ วันนี้เราขอพาคุณไปสู่โลกของเทคโนโลยีการบิน กับหนึ่งในเครื่องบินฝึกบินที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก DA42 Diamond Twin Engine Trainer เครื่องบิน 2 เครื่องยนต์ที่กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของโรงเรียนการบินทั่วโลกและเป็นหนึ่งในตัวแทนของยุคใหม่ขององค์การขับเคลื่อนที่ฉลาด ประหยัดและปลอดภัย DA42 ไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรมดาแต่มันคือความลงตัวระหว่างเทคโนโลยีทันสมัย การออกแบบที่โดดเด่นและสมรรถนะที่เกินคาดซึ่งคุณอาจรู้สึกเหมือนกำลังขับรถซูเปอร์คาร์ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า Diamond DA42 ผลิตโดยบริษัท Diamond Aircraft จากประเทศออสเตรียบริษัทที่ขึ้นชื่อในเรื่องนวัตกรรมด้านอากาศยานพลเรือน และได้รับความไว้วางใจในระดับโลก เครื่องบินรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกในปี 2002 และนับตั้งแต่นั้นมามันได้กลายเป็นเครื่องบินฝึกบินแบบหลายเครื่องยนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด สิ่งที่ทำให้ DA42 โดดเด่นคือโครงสร้างที่ทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำหรือซูเปอร์คาร์ทำให้ตัวเครื่องเบาแต่มีความสามารถในการรับแรงสูง แถมยังช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ พูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ DA42 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่แบบ Austro AE300 ที่ใช้เชื้อเพลิง Jet A1 หรือดีเซลธรรมดาก็ได้ ซึ่งแตกต่างจากเครื่องบินเล็กทั่วไปที่ใช้เชื้อเพลิงอัฟก๊าซที่มีราคาสูงกว่าเครื่องยนต์ AE300 ให้กำลังสูงถึง 168 แรงม้าต่อเครื่องและสามารถบินได้ด้วยความเร็วล่อง cruise speed ประมาณ 180 นอตหรือราว 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากจะประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่าเครื่องบินรุ่นอื่นในประเภทเดียวกัน DA42 ยังสามารถบินได้ไกลถึง 2,000 กิโลเมตรด้วยถังเชื้อเพลิงเพียงถังเดียว และสามารถบินต่อเนื่องได้นานกว่า 8 ชั่วโมง ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากสำหรับเครื่องบินฝึกบิน ระบบเอเวียนิกหรือระบบควบคุมภายในของ DA42 ก็เป็นอีกจุดขายที่น่าทึ่งโดยใช้ชุด Garmin G1000 NXC ซึ่งถือว่าเป็นระบบ Glass Cockpit ที่ล้ำสมัยสุดๆ หน้าจอทัชสกรีนเต็มระบบทำให้การควบคุมง่ายรวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้นเหมาะกับนักบินฝึกหัดและนักบินมืออาชีพที่ต้องการฝึกใช้งานในสภาพแวดล้อมเสมือนจริง ไม่เพียงแต่เรื่องความปลอดภัย DA42 ยังมีคุณสมบัติในการบินด้วยระบบ IFR Instrument Flight Rule และยังสามารถติดตั้งระบบ De-icing หรือป้องกันน้ำแข็งเกาะเพื่อให้สามารถบินในสภาพอากาศที่เลวร้ายได้อีกด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นฟีเจอร์ที่หาได้ยากในเครื่องบินฝึกบินทั่วไป อีกหนึ่งจุดเด่นที่คนไม่ค่อยพูดถึงแต่สำคัญมาก คือห้องโดยสารที่เงียบและนั่งสบาย เบาะนั่งกว้างและมีกระจกบานใหญ่รอบตัวทำให้ผู้โดยสารรู้สึกโปร่งโล่ง มองเห็นทิวทัศน์ได้ชัดเจนเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการฝึกบิน การสำรวจทางอากาศหรือแม้แต่บินเพื่อความเพลิดเพลิน แม้จะเป็นเครื่องบินฝึกบินแต่ DA-42 ก็สามารถใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือภารกิจพิเศษอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนการตรวจสภาพทางอากาศหรือการเก็บข้อมูลทางภูมิศาสตร์ด้วยโหลดน้ำหนักสูงสุดกว่า 1,900 กิโลกรัมและระบบกล้องใต้ท้องเครื่องที่สามารถติดตั้งอุปกรณ์เฉพาะทางได้ ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ DA-42 ด้วยระบบ Redundancy หรือระบบสำรองในแทบทุกจุดไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์คู่ระบบไฟฟ้าคู่ระบบเอเวียนิกคู่ทำให้แม้เกิดปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องขณะบินก็ยังสามารถบินกลับลงจอดได้อย่างปลอดภัย การบำรุงรักษาก็ทำได้ง่ายเพราะชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบินถูกออกแบบให้เข้าถึงได้สะดวกและมีมาตรฐานสากลซึ่งช่วยให้ค่าใช้จ่ายในการดูแลต่ำลงและสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่มีปัญหา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา DA-42 ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในโรงเรียนการบินทั้งในยุโรป เอเชียรวมถึงประเทศไทยเนื่องจากเป็นเครื่องบินที่เรียนง่าย ปลอดภัยและให้ประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินพาณิชย์ขนาดเล็กทำให้นักเรียนการบินสามารถเรียนรู้ระบบต่างๆได้ลึกและแม่นยำยิ่งขึ้น ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในห้องโดยสารสุดล้ำ มีหน้าจอเทคโนโลยีระดับสูงอยู่ตรงหน้ามองออกไปนอกหน้าต่างแล้วเห็นท้องฟ้ากว้างใหญ่ นี่แหละคือสิ่งที่ DA-42 มอบให้ ในยุคที่คำว่า รถยนต์ เริ่มถูกตีความไปไกลกว่าแค่ยานพาหนะบนถนน การเปลี่ยนมุมมองมาสู่ยานพาหนะที่บินได้อย่าง DA-42 จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะมันคือสัญลักษณ์ของการเดินทางแห่งอนาคตที่ผสานทั้งความเร็ว ความปลอดภัยและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัวสำหรับใครที่หลงใหลในเทคโนโลยีการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ไร้คนขับหรือแม้แต่เครื่องบินส่วนตัว DA-42 ก็คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่แสดงให้เห็นว่าอนาคตของการเดินทางไม่ได้มีแค่ถนน แต่มันเปิดทางไปสู่ท้องฟ้าแล้ว และนี่คือ DA-42 Diamond Twin Engine Trainer เครื่องบินฝึกบินที่กำลังเปลี่ยนโลกของการเดินทาง และกลายเป็นหนึ่งในยานพาหนะที่เทรนด์สุดๆ ในตอนนี้